ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ช่างก็กินข้าวเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้นะคะ นี่นะคะ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โรงเรียนของ เยาวชนนะแล้วก็จะแยกกันนะคะ
จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
เด็กๆกับ เยาวชนนะคะ ก็คือ
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
ทูตสวรรค์กับเยาวชนนะคะ
อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดู อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษา
ต้นไม้อาจารย์ตามแล้ว
ดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
อาจารย์ตาม
วันนี้นะคะก็ เราก็สร้างอาคารอานนท์ขึ้นมานะคะ ทีนี้เด็กก็ยังไม่พออยู่ดีค่ะต้องซ้อนแม่นะคะ ต้องผสมกันนะคะ
นกภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ Bird เนาะ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไร
โอการ โอการแล้วมาแก้น่ะ
ปานั้นเชีย โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน เราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด